สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคล เหรียญของหลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับผมซึ่งด้านหน้าเหรียญนี่จะเป็นพระรูปของรัชกาลที่ห้านะครับผม ส่วน ด้านหลังก็จะมีรูปของหลวงพ่อคูณนะครับผม วัตถุมงคลเหรียญรุ่นนี้นะครับผมชื่อรุ่นว่าคูณมหาเศรษฐีเก้าบารมีนะครับผมเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อคูณซึ่งได้รับความนิยมนะครับผมแต่ว่า ราคาเช่าหากันในท้องตลาดนี้ก็ถือว่ายังเข้าถึงได้นะครับผมไม่แพงมากนะครับเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ วัตถุมงคลเหรียญที่ระลึกของหลวงพ่อคูณนะครับผมที่ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปรัชกาลที่ห้าเนี่ยครับผมก็จะมีอยู่หลายรุ่นนะครับผมเช่นรุ่นมหาเศรษฐีนะครับผมอันนี้จะเป็นรุ่นคูณมหาเศรษฐีเก้าบารมีนะครับผมเป็นเหรียญรุ่นหนึ่ง ที่ได้รับความนิยมนะครับผมอย่างที่กราบเรียนนะครับผมแต่ว่าราคาเช่าหาราคาเก็บสะสมนี่ก็ยังถือว่าเข้าถึงได้นะครับผมเพราะว่าราคายังอยู่ที่ หลักร้อยกลางๆจนถึงพันกว่าๆนะครับผมสำหรับในเนื้อล่างๆนะครับผม นี่ฮะก็จะเป็นพระรูปรัชกาลที่ห้าผินข้างนะครับผมผินข้างไปทางฝั่งขวามือเราฝั่ง ซ้ายมือของพระองค์ท่านนะครับผมตัวหนังสือเขียนพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับผม รัชกาลที่ห้าทรง ทรงเครื่องอิสริยยศเต็มยศนะครับผม นะฮะ ความกว้างของเหรียญนี่อยู่ที่ สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับผมแล้วก็ ความสูงของเหรียญจะประมาณ สามจุดห้า เซนนะครับผมเป็นเหรียญทรงไข่ ยกขอบนะครับผมแล้วก็จะมีขอบชั้นในเป็นเส้นด้ายเล็กๆอีกชั้นหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านหลังครับผมด้านหลังก็จะเป็นรูปของหลวงพ่อคูณนะครับผมในลักษณะ นั่งยองสูบบุหรี่นะครับผมนี่เป็นท่าเอกลักษณ์ของ หลวงพ่อคูณเลยนะครับผมเหรียญรุ่นนี้สร้าง ออกให้บูชาแล้วก็หลวงพ่อได้แจกในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ ด้านบนเขียนหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ วัดบ้านไร่ นครราชสีมานะครับผม ด้านล่างก็จะเป็นชื่อรุ่น คูณมหาเศรษฐีเก้าบารมีนะครับผมแล้วก็ลงวันที่ที่ใต้องค์ของหลวงพ่อนะครับผม สิบสองพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งที่ ได้รับความนิยมนะครับผมเนื่องจาก บางส่วนนะครับผมก็จะมีศรัทธาใน องค์รัชกาลที่ห้านะครับผมเสด็จพ่อรอห้าอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ได้บารมีธรรมจากหลวงพ่อคูณปริสุทธโธไปพร้อมๆกันด้วยนะครับผมพ่อค้าแม่ขายส่วนใหญ่ก็นำไปเลี่ยม บูชาในการทำมาค้าขายนะครับ นะฮะ ลักษณะตัวตัดด้านข้างนะครับผมตัดจากด้านหน้าแล้วก็ กระแทกปีกเหรียญไปด้านหลังนะครับผมแล้วก็ฉีกขาดออกนะครับผมนี่ฮะรอยคมเขี้ยวตัวตัดนะครับผมแล้วก็ ซีกด้านหลังนะครับผมก็จะฉีกขาดเป็นเม็ดทรายนะครับผมนี่ฮะ เหรียญรุ่นนี้ไม่ปรากฏหูเหรียญนะครับผมเป็นเหรียญ ทรงไข่แบบไม่มีหูเหรียญนะครับผมใครที่ ชื่นชอบเหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็นำไปอาราธนาโดยการ เลี่ยมอีก ชั้นหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเหรียญส่วนใหญ่นะครับก็จะอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับผมเพราะว่าเป็นเหรียญที่ไม่สามารถที่จะนำไปแขวนคอโดยที่ไม่เลี่ยมได้นะครับผมเพราะว่าเป็นเหรียญที่ไม่มีหัวห่วง หูห่วงนะครับผม นี่ฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเหรียญส่วนใหญ่ก็ที่ สภาพไม่สวยหรือสภาพใช้เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมอันนี้ก็ อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อัพนะครับผมจะมีหลุดไปบ้างจาก การจับสัมผัสนะครับผม การแกะพิมพ์ก็อาจจะไม่ถึงกับสวยมากนะครับผมแต่ว่า ภาพโดยรวมนะครับผมองค์ประกอบศิลป์โดยรวมถือว่าอยู่ในระดับที่ใช้ได้นะครับผมเพราะว่าเหรียญของหลวงพ่อคูณส่วนใหญ่ก็ การแกะพิมพ์ไม่ค่อยสวยมากนะครับผม ที่สวยๆก็จะเป็นรุ่นนิยมนะครับผมตั้งแต่รุ่นปีหนึ่งแปดรุ่น สร้างบารมีปี สิบเก้านะครับผมแล้วก็รุ่น เจริญพรบนเจริญพรล่างนะครับผมที่ ปีสามหกนะครับผมก็จะมีการแกะพิมพ์ที่สวยก็ได้รับความนิยมนะครับผมแต่ว่าเหรียญที่ ไม่ค่อยสวยมากนะครับผมโดยมากแล้วก็ มักจะเป็นเหรียญที่ได้รับ จากมือของหลวงพ่อโดยตรงนะครับผมพูดง่ายๆว่าเป็นเหรียญแจกนะครับผมให้กับประชาชนได้รับจากมือหลวงพ่อเพราะฉะนั้นแล้วเหรียญที่มีประสบการณ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญย่อยๆแบบที่นำให้เพื่อนๆพี่ๆชมอยู่ในขณะนี้นะครับผมถ้าเรา ไม่มาสาย การตลาดหรือว่าอะไรจนเกินไปนะครับผม วัตถุมงคลสิ่งใดนะครับผมที่ได้รับจากหลวงพ่อโดยตรงนี่ก็ถือว่า พุทธคุณสูงนะครับ นี่ครับ สวยครับ เป็นเหรียญที่ ได้รับความนิยมแต่ว่า ราคายังไม่แพงมากนะครับผมสามารถเข้าถึงได้นะครับ เดี๋ยวมีเหรียญใหม่ๆนะครับผมรุ่นใหม่ๆของ หลวงพ่อคูณนะครับผมก็จะนำมารีวิวให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมเพื่อเป็นการศึกษาร่วมกันนะครับผมเพราะว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณนี่ มีมากมายหลากหลายรุ่นนะครับผมน่าที่จะเกือบ พันรุ่นนะครับผมบางท่านบอกว่าพันกว่ารุ่นนะครับบางท่านบอกว่าหลายร้อยรุ่นนะครับผมแต่ว่าก็จะนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมเท่าที่ พบเจอนะครับผมแล้ว มีโอกาสที่จะ ได้ มาครอบครองก็จะนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ศึกษาร่วมกันครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ ที่เป็นหลวงพ่อคูณนะครับ ที่ด้านหน้าเหรียญ ก็จะมีนะครับก็จะมีหมายเลขนะครับเช่น มหาเศรษฐีนะครับผมอันนี้จะเป็นรุ่นคูณมหาเศรษฐีเก้าบารมีนะครับผม ที่ได้รับความนิยมนะครับผมจากเหรียญนะครับผมแต่ว่าราคาเข้าหานะครับผมก็ ถือว่าเข้าถึงได้นะครับผมเพราะว่าราคาจะอยู่ที่ หลักร้อยกว่าบาท หลักพันกว่าๆนะครับผมสำหรับ ด้านล่างนะครับ นะครับก็จะเป็นพระบรมรูปใหญ่ ล่างนะครับผม ด้านบนนะครับ ครับ ด้านซ้ายมือนะครับก็เป็นด้าน พระบาท ก็ พระราชรอ รอเก้าเก้า จากหน้า รถ นะครับ ความกว้าง สองจุดห้าเซนติเมตรนะครับแล้วก็ ความสูง ประมาณ สามจุดห้าเซนนะครับผม ที่จะเป็น ทองนะครับผมแล้วก็ ทองด้านล่าง ได้ นะครับ ความ ของหลวงพ่อคูณนะครับผมด้านล่าง ก็ ด้าน หลวงพ่อคูณนะครับ ด้าน ทอง ตาแล้วก็ทอง สองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ ด้านบนเขียนหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ วัดบ้านไร่ นครราชสีมานะครับ ด้านล่างก็จะเป็นชื่อ คูณมหาเศรษฐีเก้าบารมีนะครับผมก็ ลงวันที่ที่ได้เหรียญของหลวงพ่อนะครับผม สิบสองพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ ได้รับความนิยมนะครับผมจาก บางส่วนนะครับผมก็จะมีศรัทธาใน ของรัชกาลที่ห้านะครับผมหลวงพ่อหา แล้วก็ได้บารมีธรรมจาก ได้หลวงพ่อด้วยนะครับ หลวงพ่อหา ก็นำเหรียญ บูชาในการ ทำมาค้าขายนะครับ ด้านข้าง ด้านหน้าก็ แรก ไปด้านหลังนะครับ ด้านนะครับ ก็ ก็จะ ด้านหลังก็จะ เป็นพระ ซ้ายนะครับ ไทยนะครับก็ เหรียญนะครับผมใครที่ ชื่นชอบ หลวงพ่อนะครับผมอาราธนาหลวงพ่อนะครับผมก็ นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว นะครับก็จะ นะครับผมเพราะว่า ไม่สามารถที่จะแขวนคอหรือว่า ได้นะครับผมก็ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเหรียญส่วนใหญ่ก็ สภาพไม่สวยสภาพที่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมอันนี้ก็ อยู่ในสภาพ ค่อนข้างจะสวยนะครับผมแต่มีเคล็ดลับนะครับผม ค่อนข้างจะ ยากเหมือนกันนะครับ การแกะก็ค่อนข้างจะ แพงมากนะครับผมแต่ว่า สภาพเหรียญนะครับผมก็ก็ ถือว่า ระดับใช้ได้นะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็ มีโอกาสนะครับผม นะครับ ก็ สร้าง นะครับ ก็ บ้าน นะครับผมก็จะมีการ แปลงนะครับ นะครับ ก็ บรรยากาศ นะครับ ก็ ก็ เยอะแยะ นะครับ ถ้าเรา ไป ตามสาย การตลาดหรือว่าอะไร นะครับ ใจนะครับ หลังจาก หลวงพ่อบริสุทธิ์ว่า ขึ้นไป นะครับ สวยนะครับ เหรียญนะครับเนาะแต่ว่า ราคาไม่แพงมากนะครับผมสามารถเข้าถึงได้นะครับ เดี๋ยวมีเหรียญใหม่ๆนะครับผมรุ่นใหม่ๆของ หลวงพ่อคูณนะครับผมก็จะนำมารีวิวให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมเพื่อเป็นการศึกษาร่วมกันนะครับผมเพราะว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณนี่ มีมากมายหลากหลายรุ่นนะครับผมน่าที่จะเกือบ พันรุ่นนะครับผมบางท่านบอกว่าพันกว่ารุ่นนะครับบางท่านบอกว่า หลายร้อยรุ่นนะครับผมแต่ว่าก็จะนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมเท่าที่ พบเจอนะครับผมแล้ว มีโอกาสที่จะ ได้ มาครอบครองก็จะนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ศึกษาร่วมกันครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ